สวัสดีครับเจนะครับ Bitcoin Miner นะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับเจ้าเครื่อง เค ดี ห้า อีกแล้วนะครับ เป็นเครื่องราคา ห้าแสน กว่าบาทนะครับ ก็มาอย่างนี้นะครับ เครื่องใหม่นะครับ ประมาณนี้นะ หน้าตานะครับ อันนี้ก็เราทำการเสียบปลั๊กเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นปลั๊ก เก้าสี่ นะครับ ตรงนี้นะ แล้วก็ ทำการเปิดสวิตช์นะครับ อย่างแรกนะครับ เสียบสายแลนนะครับ ด้านหน้านะ แล้วก็เสียบปลั๊ก เก้าสี่ เรียบร้อยนะครับ แน่น ดูให้แน่นนะครับ ตรงนี้นะ แล้วเราทำการเปิดสวิตช์นะครับ มันก็จะเครื่องก็จะเริ่มทำงานนะครับ ตัวนี้ อ่ะ เดี๋ยวเราวางดีกว่า โอเค เดี๋ยวก่อนเครื่องมาทำงานนะ เราไปดู รายได้ของเครื่องนี้อีกรอบหนึ่งนะครับ ตอนนี้นะครับ รายได้ก็ จะอยู่ที่ สองพันสองร้อยหก ดอลลาร์นะครับ ต่อเดือนนะ หรือ เจ็ดสิบสามจุดห้าห้า ดอลลาร์ต่อวัน นะครับ หรือ คิดเป็นบาทอยู่ที่ สามหมื่นสามพันเจ็ดร้อย ต่อเดือนนะครับ หักค่าไฟประมาณ หกพัน นะครับ ก็เหลือประมาณ หกหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อย นะครับ ต่อเดือนนะ ตัวเจ้า เค ดี ห้า นะครับ เป็นเครื่องที่แรงที่สุดตอนนี้ นะครับ แล้วเดี๋ยวเรา ไปค้นหา ไอ พี เครื่องกันนะครับ จริงๆตัวนี้เป็น Gold Shell นะ เราสามารถเข้าไปที่เว็บ Gold Shell ได้เลย นะครับ แล้วเราไปที่ Support นะครับ ไปที่ Find Miner นะครับ เราจะเห็น ไอ พี เครื่องขึ้นมาแล้วนะครับ เราก็คลิกตั้งค่าได้เลยนะ เราก็รอมันโหลดนะครับ รอแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเรา refresh หน่อย เดี๋ยวเครื่องช้านะครับ บางทีนะ Find Miner ก็จะหาไม่เจอนะครับ ครับ บางที Find Miner มันหาไม่เจอนะครับ เราก็ต้องไป ดูเจ้าตัวของโปรแกรมนะครับ ที่เป็นสแกน ไอ พี นะ Advanced ไอ พี Scanner นะครับ แล้วก็เปิดขึ้นมา แล้วกดสแกนนะครับ อันนี้โหลดผ่านเว็บ เอ่อ Google ได้เลยนะครับ เข้าตัวของ Advanced ไอ พี Scanner นะครับ แล้วก็ทำการ เอ่อ search หา แล้วก็เปิดได้ ทีเนี้ยตอนนี้ผมว่าเน็ตน่าจะมีปัญหานะครับ เราไปเข้าเน็ตตัวเดียวกับตัวของเครื่องขุดใหม่ เพราะว่ามันเจอ ไอ พี เยอะแยะไปหมดเลย อาจจะเป็นเน็ตคนละตัวนะครับ ทำให้มันหา ไอ พี ไม่เจอนะครับ เดี๋ยวผมขอ รีเน็ตแป๊บหนึ่งนะครับ ไปเป็น เน็ตของ อตัวเครื่องนะครับ ตัวเดียวกับตัวเครื่องนะ แล้วก็ทำการเปิด Gold Shell ใหม่นะครับ อีกรอบหนึ่ง นี่กลับมาไฟล์ Gold Shell ใหม่ แล้วก็ทำการ refresh ใหม่นะครับ แล้วก็ทำการเปิดใหม่อีกทีหนึ่งนะครับ อ่ากลายเป็น Antminer เลยไม่ใช่นะครับ บางทีมันเก็บ log เก่าไว้นะครับ อ่ะ refresh ดีๆ มันก็จะมา Gold Shell แล้วนะครับ พอ Gold Shell เสร็จปุ๊บ ไปเปลี่ยนภาษาก่อนนะ เปลี่ยนเป็น English นะครับ เพื่อจะได้ดูง่ายนะครับ อันนี้ก็จะเห็นว่ามีรอบพัดลมประมาณ ห้าพัน รอบนะครับ แรงขุดตอนนี้อยู่ที่ สิบหก ที เอช นะครับผม อุณหภูมิเข้าออกของตัวความร้อนนะครับ เจ็ดสิบ กว่าชิป เอ่อ เจ็ดสิบ กว่าองศานะครับ แล้วก็ตัวนี้แรงขุดก็จะค่อยๆขึ้นนะครับ ไปเรื่อยๆ ตัวนี้อยู่ใน power mode แล้วนะครับ เป็น high performance แล้วนะครับ hash rate mode นะครับ เหรียญ เหรียญขุดได้เหรียญเดียวเป็น KDA นะครับ ตัวนี้ pool ขุดอยู่ เอฟ ทู Pool นะครับ เอฟ ทู Pool ก็สามารถสมัครได้ลิงก์ด้านล่างนะครับ ได้เลย หรือเข้าไปที่ เอฟ ทู Pool นะครับ แล้วก็ สมัคร sign in ให้เรียบร้อยนะ เดี๋ยวผมดูก่อนว่าตัวนี้ KDA มีไหมเอ่ย อ่ะเดี๋ยวเราลอง sign in ดูก่อนนะ sign in เราก็ลากเอ่อการล็อกอินปกตินะครับ แล้วเราเลือกดูมี KDA ไหม อ่า KDA ในนี้ไม่มี ไม่ต้องตกใจนะครับ คือตัว KDA เนี่ย มันจะเป็นเหรียญที่ Search KDA Coin นะครับ เป็นเหรียญที่ขุดโดย username ไม่ได้นะครับ อ่า มันต้องเป็นการขุดด้วย การที่เราใช้ ตัว wallet นะครับ เรามาดู market ก่อนนะครับ ว่ามันขายได้ที่ไหนบ้าง ไอ้ KDA เนี่ยนะครับ อ่า ตัวนี้เว็บที่นิยมนะครับ ลิงก์ด้านล่างนะครับ bittrex นะครับ นี่ เราก็ทำการล็อกอิน เราไปที่ YouTube ที่ผมลงไว้ก็ได้นะ YouTube ของเรานะครับ เดี๋ยวขอเปิดหน้านี้นะ มาที่ช่องของเรานะครับ
ก็จะเป็นประตูสองชั้นปิดเข้าไป
แล้วก็
ไม่ใช่สองชั้นเดียว
ไปที่ใต้คลิปนะ จะมีลิงก์ของ bittrex อยู่นะครับ นี่ครับ ลิงก์ที่เว็บเพจ KDA นะครับ อ่า แล้วก็คลิกลิงก์นี้นะครับ แล้วก็จะเข้ามาสมัครนะครับ เราก็สมัคร bittrex ให้เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นหลังจากสมัคร bittrex เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ทำการล็อกอินนะครับ หลังจากเราทำการล็อกอินเรียบร้อยแล้วนะครับ มันก็จะเข้ามาหน้านี้นะครับ ว่า connected เรียบร้อยนะครับ เราไปที่กระเป๋าเงินของเรานะครับ ไปที่ account นะครับเอาไม่ใช่ โทษครับ เดี๋ยวมันต้องไปที่ มันต้องไปที่ตัวของ holding นะครับ holding ตัวนี้นะ holding เมนูนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ไปเลือกเป็น KDA นะครับ อ่าพอเจอ KDA แล้วนะครับ เรากด deposit นะครับ deposit ก็จะได้ deposit แปลว่าฝากนะครับ ก็จะได้กระเป๋าออกมานะครับ เป็นกระเป๋าของ KDA เราทำการกด copy นะครับ แล้วก็ทำการไปใส่ไว้ในเครื่อง Gold Shell ของเรานะ ตอนนี้แรงขุดของเราก็อยู่ที่ประมาณ สิบหกจุดเจ็ดเจ็ด ที เอช นะครับผม อ่า เราไปที่ miner นะ แล้วเราไปกด อ่า add add ยังไม่ได้ เราต้อง unlock ก่อนนะครับ unlock คลิกไปมันจะเห็น password นะครับ ที่เขาให้ใส่คือหนึ่งถึงเก้านะครับ ก็ใส่หนึ่งถึงเก้าแล้วก็ unlock นะครับ พอ unlock เสร็จนะครับ เราก็ทำการ add นะ add อันนี้เขาก็จะมีให้เลือกอยู่แล้วนะว่าเป็น เอฟ ทู Pool หรือ ดี เอ็กซ์ Pool เราเลือก เอฟ ทู Pool นะครับ ใส่กระเป๋าไว้ได้เลยนะ แล้วก็ตามด้วยจุด แล้วก็ตามด้วยชื่อเครื่องนะ เป็น เค ดี ห้า นะครับ password ใส่อะไรก็ได้ หนึ่ง สอง สาม ก็ได้ตามที่เขาบอกนะครับ เสร็จแล้วเรากด apply นะ มันยังไม่ขุดเข้าของเรานะ เราต้องเลื่อนอันล่างไปไว้อันบนก่อนนะครับ มันถึงจะขุดเข้าของเรานะครับ หลังจากเเลื่อนไปวันบนนะครับ มันก็จะเริ่มมาขุดตัวนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวย้อนกลับไปที่เซตใหม่นะครับ มันก็จะ connect เป็นรูปขุดสีเขียวๆนะครับ อ่า แสดงว่าเริ่มขุดแล้วนะครับ เครื่องจะ reboot ใหม่นะครับ มีเสียงบูตอยู่ อันนี้ไม่เอาหลบไป ไม่ได้ใช้นะ ใช้ไมค์นี้แทน โอเค ก็เครื่องก็จะบูตใหม่นะครับ มันก็จะดังขึ้นหน่อยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเอ่อพอมันเข้าขุดแล้วจะ อ่ามันก็จะมีการแรงขุดเปลี่ยนใหม่นะครับจาก สิบหก จนถึงสูงสุดก็เนี่ยครับตามสเปคเครื่อง สิบแปด ที เอช นะครับตามที่เขาระบุมานะครับก็ถือว่า ใช้ได้อยู่นะครับแต่มันอาจจะมีขึ้นลงสวิงขึ้นลงบ้างเป็นปกตินะครับ Reject rate เนี่ยอาจจะมีขึ้นบ้างนะถ้าเป็นขุดเหรียญเดียวเนี่ย Reject มันจะค่อนข้างเยอะหน่อยเพราะว่าแรงขุดเนี่ยมันเพิ่มขึ้นมาจากระบบเดิมค่อนข้างเยอะเลยมีการ reject เยอะนะครับ โอเค อันนี้แรงขุดก็จะค่อยๆขึ้นใหม่นะครับ แล้วก็ วิธี ที่จะไปดูนะครับว่า ตัวของเครื่องเนี่ย มันมีเมนูอะไรบ้างนะเดี๋ยวเราไปดูกันว่า อ่ามันขุดอันนี้ได้นะครับสองอ่ะแล้วก็มาดูว่าเมนูด้านล่างก็จะมีมอนิเตอร์อุณหภูมินะครับ แล้วก็จะมี shutdown เมื่ออุณหภูมิสูงเกินไปนะครับ แล้วก็มีเปิดไฟกระพริบที่เครื่องนะครับ อันนี้คือตัวเครื่องเวลาเครื่องเปิดเนี่ยไฟมันก็จะกระพริบแบบนี้นะ กระพริบสีเขียวเร็วๆนะครับ แล้วก็ไฟแลนขึ้นนะ แล้วก็ ไฟฟ้าไม่ขึ้นนี่ปุ่ม reset อยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้ปุ่มหา ไอ พี นะครับถ้าเกิดเปิดเว็บเมื่อกี้แล้วไม่เจอ ไอ พี นะกดปุ่มนี้ได้นะครับ แล้วก็ไฟ status ของ power ขึ้นปกตินะครับสองจุด โอเค ประมาณนี้นะตัวเครื่องอ่ะตอนนี้เครื่องได้เลือก pool ที่จะขุดแล้วนะครับมันต้องไปเขียวอยู่อันเดียวนะเป็น pool ที่ขุดได้ทีละ pool นะครับเป็น pool แรกนะครับ พอมันขุด pool แรกเสร็จแล้วเนี่ย เราก็ อ่า ดู setup ต่างๆว่าถูกต้องหรือเปล่านะครับอ่ะ อันอื่นก็จะมีแค่ปรับอัลกอริทึมปรับไม่ได้อยู่แล้วนะครับก็เสร็จหมดแล้วแหละนะ มาดู status นิดนึงแรงขุดก็ค่อยขึ้นแล้วจะหนึ่ง T อ่าไป สิบ ที เอช แล้วนะครับ นี่ก็มันตกลงมาวูบหนึ่งตอนเราเปลี่ยน pool นะครับแล้วก็กลับขึ้นมา สิบ ที เอช แล้วรอบพัดลมนะครับ reject rate นะครับอุณหภูมินะครับเวลาออนไลน์นะครับรุ่น Gold Shell Kd5 Firmware version อะไร Hardware version อะไรนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็มาดูที่ System มีอะไรบ้างนะครับ System ก็จะมี Config ไอ พี วี สี่ ได้นะครับก็คือ Fix ไอ พี ได้ เปลี่ยน ดี เอ็น เอส เป็นของ Google ก็ได้นะครับบางคน ดี เอ็น เอส ของเราเตอร์มันบล็อกอะไรบางอย่างนะเราก็สามารถเปลี่ยนเป็นของ Google ได้นะครับ Wi-Fi ตัวนี้ยังไม่รองรับนะครับ แล้วก็เปลี่ยน password นะครับไว้สำหรับไม่อยากให้ใครเข้าเครื่องก็เปลี่ยน password ได้กด change ได้เลย อัพเฟิร์มแวร์เนี่ยคลิกทีเดียวมันก็จะขึ้นให้อัพนะครับก็กดเฟิร์มแวร์ที่เราต้องการไปเสร็จแล้วก็อัปเดตนะครับแค่นั้นเอง ส่วนตัวนี้ก็เป็น restart miner กับ restart ก็คือเหมือน reboot เครื่องนะ แล้วก็ reset factory ก็คือ reset เครื่องนั่นเองนะ เดี๋ยวผมให้ดูเครื่องใหม่ทีหนึ่งเมื่อกี้รูปมันภาพมันเล็กนะครับ อ่า เนี่ยนะครับก็มันจะมี ไอ พี report นะ แล้วไฟ status LAN ขึ้นตรงนี้นะครับ แล้วก็ status ขุดนะครับขึ้นตรงนี้นะ เขียวแดงนะครับ แล้วปุ่ม reset แล้วก็ เอส ดี card ไว้สำหรับลงเฟิร์มแวร์ผ่าน เอส ดี card แล้วก็ไฟ status ตรง power ต้องเขียวนะครับ แค่นั้นเอง นะ โอเค พัดลมมีหน้าหลังนะครับ เป่าลมร้อนออกด้านหลังนะครับ ตัวนี้ก็ลมร้อนออกไม่ร้อนมากนะ พอได้อยู่ นะครับ เราก็มาดูแรงขุดเรานะครับ ขึ้นไป สิบสอง ที เอช แล้วนะครับ ก็จะค่อยๆเพิ่มขึ้นไปนะครับ มันจะไม่ได้ปื๊ดป๊าดเหมือนของ Bitmain นะ เพราะว่าเครื่องเครื่อง Gold Shell เครื่อง Avalon Aladdin เนี่ย มันจะค่อยๆจูนเครื่องนะครับ แล้วค่อยๆดันแรงขุดขึ้นนะครับ ตอนนี้ สิบสาม ที เอช ละ อ่ะ แล้วเพื่อนๆอาจจะงงว่า เอ้ย แล้วมันขุดเข้า เอฟ ทู Pool ยังไง มันใช้กระเป๋า ได้เลย แล้วมันจะไป search หาตรงไหน เพราะว่าใน เอฟ ทู Pool ไม่มีเหรียญเนี้ยนะ ไม่มีเหรียญตัว KDA ให้ดูนะครับ เรากดตรงนี้นะครับ ไปกดตรงที่ว่า login free account นะครับ ก็คือไม่ใช้ account นะครับ มันก็จะขึ้นออกมาว่าให้ใส่ address นะครับ เราก็ไปที่ Bittrex อีกทีนึงนะครับ แล้วก็ ก๊อปนะครับ ตัวของ address นะครับ จาก Bittrex นะครับ นี่ ก๊อปจาก Bittrex อีกทีหนึ่งนะครับ มา search หาใน เอฟ ทู Pool นะครับ ตรงนี้ เสร็จแล้วเราก็เลือกเหรียญนะครับ ที่เราขุดอยู่เป็น KDA นะครับ อ่าเราก็คลิกไปเลย แล้วก็ go ได้เลยนะครับ ก็จะเห็นนะครับว่าเครื่องเริ่มขุดแล้วนะครับ เหรียญเริ่มเข้าแล้วนะครับ อย่าง KDA เป็นเหรียญเล็กนะ มันจะเข้าค่อนข้างเร็วนะครับ balance เนี่ยขึ้นมา ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์เจ็ด เหรียญแล้วนะครับ เปิดไปแป๊บเดียวนะครับ แรงขุดก็ค่อยๆพุ่งขึ้นมาทะยานอย่างรวดเร็วนะ แต่ต้องรอสักพักหนึ่งนะครับ มันถึงจะเต็มนะครับ ไอ้ reject เนี่ยไม่ต้องไปห่วงนะ มันมีบ้างอยู่แล้วนะครับของตัว KDA เพราะเหรียญมันค่อนข้างเล็กนะครับ reject จะเยอะกว่า อ่า ทีนี้มันก็ไปคลิกดูได้ว่า balance คืออะไรนะครับ แล้วก็ค่าต่างๆนะ มันก็จะมี balance มี pay นะครับ แล้วก็ เราสามารถ refresh แล้วมาดูแรงขุดด้านล่างได้นะ เราก็ตัวนี้เป็นแรงขุดเรานะครับ ก็คือ เจ็ดพัน จี เอช แล้วนะครับ มันจะค่อยๆเฉลี่ยขึ้นนะ สิบห้า นาทีก็คือต้องเปิดแรงขุดเนี่ย เต็ม สิบห้า นาทีก่อนถึงจะขึ้นเต็มนะครับ จะค่อยๆขึ้นนะ แล้วก็เป็นเครื่องที่เราเซตไว้คือ KD ห้า นะครับ นี่เห็นไหมวันที่เป็นวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะ วันที่ สิบเจ็ด นะครับ คลิกตามเครื่องก็ได้เนี่ย อ่ะ คลิกตามเครื่องมันก็มีกราฟแต่ละเครื่องนะ เผื่อบางคนมีหลายเครื่องก็จะเรียงลงมานะครับ ก็ตั้งชื่อเป็น KD ห้า ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ก็ได้นะครับ แล้วก็ payout นะ payout payout คือเงินที่จ่ายนะ ตอนนี้ยังไม่มีข้อมูล ต้องให้มันขุดได้ระดับหนึ่งก่อนนะครับ มันก็จะจ่ายเข้ามาในตรง payout นะครับ อ่า มันก็จะจ่ายตรงนี้ แล้วก็เวลาที่จ่ายนะ มันก็จะอยู่ที่ประมาณเที่ยงคืนนะ เทโชประมาณ ศูนย์ ยู ที ซี นะครับ ประมาณเที่ยงคืนดึกๆนั่นนะ ประมาณนั้นนะครับ ทุกเที่ยงคืนมันจะจ่ายออกมานะครับ อันนี้คือบอกดาวสิบนาทีมันถึงดาวนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ เราก็มาคลิกตรงตัว i เนี่ยอยากรู้ค่าอะไรนะครับ มันก็มาอ่านเอาได้นะ ว่ามันจ่ายเป็นยังไงนะครับ แล้วก็สามารถมาดู state ของ pool นะครับ ที่ตัวของ pool state ได้นะครับ mining pool นะครับ mining pool state นะครับ เราก็เลือก KDA นะ ถ้าอยากรู้ว่ามันขุด pool ไหนได้บ้างนะครับ แล้วก็คลิกเหรียญ KDA นะ นี่ตอนนี้ก็จะมี Pool Fair นะ Pool Fair แล้วก็ ดี เอ็กซ์ Pool เอฟ ทู Pool นะครับ อ่า อันนี้ก็จะบอกอยู่นะว่า pay minimum ของก็คือสอง ขุดได้สองเหรียญถึงจะจ่ายนะครับ จ่ายทุกคืนนะ อันนี้ขุดได้หนึ่งเหรียญถึงจะจ่ายนะครับ ตัว ดี เอ็กซ์ Pool นะครับ เราก็จะประมาณนี้ อันนี้ก็เป็นฟรีที่ต้องเสียนะครับ ประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ นะ Pool Fair ก็ สองเปอร์เซ็นต์ แต่มันเป็นของประเทศใต้ฮ่องกงนะ ก็สามารถไปลองกันได้เหมือนกัน เดี๋ยวไว้มาลองดูเข้าดูอีกทีหนึ่งนะครับ ลอง Pool Fair นะครับ จะทำคล้ายๆกันเลยนะครับ Pool Fair เนี่ยก็เอากระเป๋ามาใส่ตรงนี้เหมือนกันนะครับ ใช้งานไม่ไม่ยากนะ ใส่ตรงนี้ แล้วก็เอา ยู อาร์ แอล ตัวนี้ไปใส่นะ แต่ก่อนที่เราจะไปย้ายไป Poolflare เราก็ต้องลบ pool เก่าออกก่อนนะครับ ตัว เอฟ ทู Pool ออกก่อน remove ออกก่อน หรือจริง add เพิ่มเลยก็ได้ อ่าเดี๋ยวผมใส่ให้ดู แต่ผมไม่สลับแล้วกันนะ เดี๋ยวผม add ให้ดู อ่าถ้าเกิดใครอยากใช้ Poolflare นะครับ ก็ก๊อปตรง default ตรงนี้เนี่ย ยู อาร์ แอล นะครับ มาใส่ที่ตัวของเครื่องเรานะครับ กด add เหมือนกันนะ อันนี้มันไม่มีให้นะ เราใส่เองนะครับ ใส่ Poolflare เอง ใส่กระเป๋าเอง กระเป๋าก็ต้องเอาจากตัวของ Bittrex เหมือนเดิมนะครับ Copy ตัวเดิมเลยนะ มาใส่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ .kd ห้า เหมือนกันนะ แล้วก็ใส่ password หนึ่ง สอง สาม เหมือนกันนะครับ แล้วก็ apply นะครับ แค่นี้เลยนะ แล้วก็เอากระเป๋าเนี่ยมา search ใน Poolflare ตรงนี้นะครับ มันก็จะบอก status ในการขุดเรา แต่นี่ผมไม่เปลี่ยนแล้วกันนะ ยังไม่เปลี่ยนใช้ เอฟ ทู Pool ไปก่อนนะ เพราะ เอฟ ทู Pool ฟังก์ชันค่อนข้างเยอะนะ ก็เป็น เอฟ ทู Pool แล้วกันนะ ลองดูว่าไหนมันเอ่อ hash rate นะครับ sharing เนี่ยมันก็มีบางช่วง เอฟ ทู Pool สูงกว่าบางที Poolflare สูงกว่า ก็ลองสลับสลับดูนะครับ ตอนนี้ก็ขึ้นไป สิบ ที เอช แล้วนะครับ อ่า ค่อยๆขึ้น แต่ส่วนที่เครื่องเนี่ย เครื่องเราเนี่ยตรง status นะครับ ก็ขึ้นมาถึง สิบแปด ที เอช แล้วนะ สูงสุดที่ สิบแปดจุดสองหนึ่ง นะ เฉลี่ยมันก็คืออยู่ที่ สิบเจ็ด สิบแปด อยู่อย่างนี้นะครับ แรงขุดประมาณนี้ ก็ถือว่าใช้ได้นะ ไม่ได้แย่มาก แล้วก็ไม่ได้สูงมากเท่าไหร่นะครับ ไม่ได้เกินมากเท่าไหร่นะ ต้องบอกอย่างนี้ดีกว่า เสียงเหรอ เดี๋ยวเราวัดเสียงให้ดูว่าเสียงประมาณเท่าไหร่นะครับเอ่อ เสียงจะเป็น แอป ดี บี นะ โอเค เดี๋ยวไปวัดเสียงกัน อ่ะ เดี๋ยวระยะห่างจากเครื่องประมาณ สองฟุตนะครับ ประมาณ เจ็ดสิบเอ็ด เจ็ดสิบสอง เดซิเบลนะครับ เจ็ดสิบเอ็ด เจ็ดสิบสอง เดซิเบลนะครับ แต่เดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆเครื่องกันนะครับ บริเวณบนหัวเครื่องแล้วกันนะครับ ว่าเท่าไหร่ เฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ แปดสิบ เดซิเบลนะครับตัวเสียงนะครับ เสียงตัวนี้ก็ค่อนข้างจะ ใช้ได้นะไม่ได้ดังเกินไปแล้วก็ไม่ถึงกับเบานะครับ แต่ว่าเบากว่าบางรุ่นนะครับผมว่ามองว่าเบากว่าพวก เอส สิบเก้า หน่อยนะ แล้วก็ เสียงพอๆกับ แอล สอง นะผมว่า แอล สอง เอส เก้า อะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้นะ เสียงก็นุ่มๆอยู่นะครับ ก็โอเค วันนี้ก็รีวิวนะครับ เจ้าตัว KD5 นะครับไว้เพียงเท่านี้นะครับ ฝาก ไว้ด้วยนะครับตัวนี้ก็ inbox มาสอบถามราคากันได้นะแรงขุดมันก็จะมีขึ้นลงขึ้นลงบ้างเป็นปกตินะครับ setup แบบนี้นะแต่ผมรีมูฟเวลาจะเอา pool ออกก็กด remove ออกนะครับเขาจะถามว่าโอเคไหม remove ก็ remove ออกไปนะครับมันก็จะกลับเป็น pool เดิมๆโรงงานเท่านั้นเอง แล้วไม่อยากให้คนเปลี่ยนก็กดล็อกเข้าไปนะครับก็จะเปลี่ยนอะไรไม่ได้นะถ้าไม่มีรหัส unlock ก็ต้องใส่รหัสนะครับ โอเค วันนี้ก็ ฝากไว้เท่านี้นะครับ อ่า reboot มันบูตขึ้นมานะครับ วันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับฝากกดไลค์นะครับกดแชร์และกด Subscribe นะครับให้กับ เค ดี Box นะครับผมนี่นะครับ อ่ามองใกล้ๆนะครับ ไม่ร้อนมากนะตัวนี้อุณหภูมิก็ ไม่สูงมากนะครับ เจ็ดสิบกว่าองศา โอเค ตัวนี้เขาก็บล็อกโฟมมานะบล็อกโฟมมา อ่ะให้ดูกล่องนิดนึงนะครับ กล่องก็ใหม่ๆเลยนะครับ ใหม่เยี่ยมๆจากโรงงานนะครับ บอกว่า handle with care นะครับ thank you for your support นะครับผม Gold Shell นะครับ เค ดี ห้า วันนี้ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์และกด Subscribe ให้เราด้วยนะครับมีคลิปใหม่ๆรีวิวใหม่ๆความรู้ใหม่ๆก็จะมาแชร์กันนะครับวันนี้ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับการใช้งานก็ตามที่ผมลงให้ดูเลยว่าเซตค่ายังไงหา ไอ พี ยังไงนะครับใครจะไปใช้ถนัด ไอ พี Scanner ก็ สามารถสแกนได้ใครถนัด Gold Shell File นะครับค้นหา ไอ พี ก็เข้าไปเว็บ Gold Shell ได้เลยนะครับวันนี้ลาไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ